สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามนะครับ กดแชร์ให้ทางร้านของเราด้วยนะครับ ทางร้านของเรานะครับรับซื้อนะครับ รับซื้อเครื่องเสียงด้วยนะครับ รับซื้อยกชุดนะครับ พี่น้อง ท่านใดที่ต้องการจะขายเครื่องเสียงยกชุดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ส่งรายละเอียดเข้ามานะครับ แล้วก็ ตกลงราคากันก็ทางร้านไปรับถึงที่นะครับ กระผมไปรับถึงที่บ้านท่านเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขึ้นให้แล้วหน้าจอนะครับ ครับวันนี้นะครับร้านมีสินค้าเข้ามานะครับ มีสินค้าเข้ามานำเสนอพี่น้องนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ ฝากทางร้านของเรานะครับ ไม่มี บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่น้องครับหลายท่านถามเข้ามานะครับ ก็ทางร้านไม่ได้จัดทำบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ มีบริการจัดส่งนะครับ ถึงที่บ้านนะครับ แบบโอนเงินเท่านั้นนะครับ หรือท่านใดสะดวกมารับเองนะครับ สะดวกมารับเองก็ จะดีมากเลยนะครับผมนะครับ ร้านอยู่ที่นะครับ อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ สุรินทร์นะครับ อยู่สุรินทร์นะครับ ครับมาดูชิ้นแรกนะครับ แหลกไม้นะครับ แหลกไม้นะครับ ลึกประมาณ10 นิ้วนะครับ ลึกประมาณ10 นิ้วนะครับ มีตัวล็อกนะครับ มีตัวล็อก มีฝาครบนะครับ มีฝาปิดหน้าหลังนะครับ มีฝาปิดนะครับ นะครับ ใส่เครื่องปรุงได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ แหลกไม้ขาย600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวล่าง ก็มีฝาปิดครบนะครับนี่มี มือจับมี ตัวล็อกนะครับ มีฝาปิด ตัวล่างแถมปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับนี่นะครับปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟเป็นเบเกอร์นะครับ มีวัดโวลต์นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง อันนี้คือด้านหลังนะครับจะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ นะครับนี่ นะครับ นะครับ มี ฝาปิดครบนะครับ ตัวนี้ขายพร้อมปลั๊ก 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ พี่น้องนะครับ แหลกไม้นะครับ ตัวบน600นะครับ600ตัวล่าง 1,000 นะครับ แถมปลั๊กไฟนะครับ มีวัดโวลต์นะครับ เบเกอร์นะครับ มาดู power amp นะครับ power amp วิทยาซาวนะครับ ฝุ่นมันเคอะนะผมเลยแกะฟิลเตอร์ออกเลยนะครับ ก็สามารถหาซื้อใส่ได้ใหม่นะครับฟิลเตอร์ฝั่งนี้ไม่ได้แกะนะครับ ฝุ่นเคอะเลยนะครับ วิทยาซาวนะครับพี่น้อง หม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น PA 2000นะครับ PA 2000นะครับเครื่อง ใช้งานปกตินะครับพี่น้องใช้งานปกตินะครับ ก็มีตำหนินะครับ อากระเบื้องตรงนี้มันหลุดนะครับ นี่ตัวอากระเบื้องแบบนี้นะครับนี่ พี่น้องนี่นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับมันหลุดไป1 2 3ตัวนะครับ แต่เครื่องยังใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับ ดังปกติครับดังปกตินะครับก็ตำหนิตัวนี้ครับไปหาซื้อมาใส่ได้นะครับนี่ครับหรือให้ช่างใส่ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะขายราคา พิเศษราคาช่างให้แล้วกันนะครับเครื่องดังปกตินะครับดังปกตินะครับ รุ่น PA 2000นะครับ วิทยารุ่นล็อกเทคนะครับวิทยาซาวล็อกเทคนะตัวนี้นะครับรุ่น PA 2000นะครับเครื่องใช้งานปกตินะครับก็ตำหนิตามที่บอกนะครับ 3ตัวนะครับ อ่ะ ขายราคานะครับ 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาทนะครับพี่น้องคุ้มมากครับราคานี้คุ้มมากนะครับ ของใหม่น่าจะหมื่นกว่าบาทนะครับรุ่นนี้นะครับ 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาทนะครับ ครับมีฝาปิดครบนะครับอันนี้ผมถอดให้ดูไส้ในเฉยๆนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งอันนี้ของดีเลยครับผมนะครับ Music Sound นะครับ รุ่น BT 1000นะครับ BT 1000นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับใช้งาน ปกตินะครับเสียงดีนะครับเสียงดีมากนะครับรุ่นนี้นะครับ พี่น้องดูไส้ในนะครับนี่ นะครับรุ่น BT 1000 Music Sound นะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ขาย 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับเสียงดีมากครับ เสียงดีมากเลยนะครับ นะครับผมนะครับ มาดูมิกเซอร์นะครับ K Power นะครับ K Power นะครับสภาพสวยนะครับ มีเอฟเฟกนะครับมีเอฟเฟกนะครับ รุ่น 9 ช่องนะครับ มี 9 มี 8 ช่องแล้วก็ USB 1 ช่องนะครับ สภาพสวยนะครับสภาพดีนะครับ เสียงดีด้วยนะครับตัวนี้ขาย 2,700 บาทนะครับ 2,700 บาทนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์ Soundcraft นะครับ Soundcraft รุ่น EFX8 นะครับ EFX8 นะครับ ก็จะมีเข้ามา2ตัวนะครับ2ตัวเลยนะครับพี่น้องนะครับ แท้ทั้ง2ตัวนะครับแท้ทั้ง2ตัวนะครับ Soundcraft แท้นะ Soundcraft แท้ทั้ง2ตัวนะครับทั้ง2ตัวนะครับรุ่นเดียวกันเลยนะครับพี่น้องครับ เสียงดีเอฟเฟกต์ฉ่ำมากนะครับเป็น Lexicon นะครับเอฟเฟกต์นะครับ สภาพดีนะครับสภาพดีนะครับ สไลด์หนึบๆนะครับเสียงดีนะครับ ของแท้เสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้ขาย 6,500 บาทนะครับตัวละ 6,500 บาทนะครับซาวคราฟนะครับ 6,500 บาทนะครับ อ่ะครับมาดู Power Amp นะครับ N-Tech นะครับ N-Tech 3,600 นะครับ N-Tech 3,600 IMS นะครับมีเข้ามา2แท่นนะครับ มีเข้ามา2แท่นนะครับแรงๆเลยนะครับผมพัดลมก็แรงนะครับโอ้ดังปู๊ดเลยนะครับ อ่ะใช้งานปกตินะครับอ่ะแรงๆเลยนะครับ ขายแท่นละ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับผมแล้วก็ DBX นะครับ PA2 PA ธรรมดานะครับรุ่น PA ธรรมดาตัวนี้เป็นแท้ USA นะครับเป็นของแท้ USA นะครับ เสียงดีมากเลยนะครับพี่น้องเสียงดีมากเลยนะครับ เสียงดีมากครับไส้แบบไส้สวยนะครับไส้ข้างในสวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ DBX นะครับ PA นะครับ PA แท้ USA นะครับตัวนี้นะครับเสียงดีนะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ ตัวบนนะครับSonic Maximizer นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว boost เสียงนะครับตัว boost เสียงของ DBX นะครับ ตัว boost เสียง boost สัญญาณเสียงนะครับให้เสียงคมชัดขึ้นนะครับให้เสียงคมชัดใสขึ้นนะครับ ตัวนี้พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็ราคาพิเศษวันนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับพี่น้องนะครับ นะครับเจ้าของเดิมซื้อมาบอกว่าซื้อมา 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้มือสองนะครับสภาพดีเลยนะครับสภาพสวยนะครับ ขาย 1,500 บาทนะครับ ของ DBX นะครับตัว boost เสียง boost สัญญาณนะครับให้เสียงดีนะครับ Power Amp นะครับ A Lab นะครับ A Lab รุ่น PL 4.2 นะครับ PL 4.2 นะครับ PL 4.2 นะครับรุ่นนี้ 4,200 วัตต์นะครับ รุ่นนี้ 4,200 วัตต์นะครับราคา 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับ สภาพดีนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าต้องการดูรูปเพิ่มเติมก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาหลังไมค์ได้นะครับเพราะว่า อันนี้มันยกไม่ได้ครับมันไม่ใช่สะดวกนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับมาต่อที่ไมลอยนะครับไมลอย ยี่ห้อนี้นะครับ ชัวร์ UR 24D นะครับ สภาพสวยนะครับพี่น้องนะครับใหม่ๆสวยๆนะครับ นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ มีตำหนิหน้าจอตรงนี้นะครับนี่นะครับ พี่น้องเห็นหน้าจอไหมมันเหมือนมัน ชาไปซีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องเปิดหน้าจอดู นะครับตัวเลขมันจะนะครับ มันจะเห็นตัวเลขไม่ครบนะครับแต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับก็แค่หน้าจอเหมือนมัน วูบไปซีกหนึ่งนะครับ สภาพสวยเลยนะครับนะครับ ตัวนี้ปกตินะครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับปกติครับไมค์ใช้ได้ทั้ง2ตัวนะครับแค่หน้าจอมัน วูบไปนะครับ ก็ ราคาพิเศษนะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับเสียงดีนะครับเสียงดีนะครับ ไมค์ชัวร์ UR 24D นะครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อที่ Pro Eurotech นะครับตอง7นะครับ สภาพ ใหม่มากนะครับกิ๊กเลยนะครับ พี่น้องครับตัวใหม่ก็สวยนะครับลูกใหม่สวยมากนะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้รุ่นนี้เป็นสีเสานะครับ เป็นรุ่นสีเสานะครับพี่น้องครับ สีเสาเสียงดีนะครับ Pro Eurotech ตอง7นะครับรุ่น ลูกไม้สวยมากนะครับตัวเครื่องก็สวยนะครับ ตัวนี้ขาย 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ เสียงคมชัดหนานะครับ 2,500 บาทนะครับ EQ นะครับ EQ Pro Eurotech นะครับ ขายสไลด์สั้นนะครับตัวนี้ขาย 1,000 บาทถ้วนนะครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับ Cross Modify นะครับตัวนี้เสียงดีเทียบเท่า DBX นะครับคนเคยใช้เขาจะรู้กันนะครับ Modify นะครับตัวนี้3ทางนะครับก็วอลุ่มอาจจะดูแบบ เคอะๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ตัวเครื่องสวยนะครับ ตัวเครื่องสวยนะครับ Modify นะครับรุ่น3ทางนะครับเป็นรุ่น234 XS นะครับตัวนี้ 1,450 บาทนะครับ 1,450 บาทเสียงดีแน่นอนนะครับ อะไรข้างในนี่เป็นอะไรตัวใหญ่นะครับ คนเคยใช้ก็จะรู้นะครับ เสียงดีนะครับ XR 12นะครับ XR 12นะครับแท้นะครับแท้โบเซ่นะครับ กล่องมีนะครับนี่ แท้โบเช่นะครับปี63นะครับสภาพสวยเลยนะครับพี่น้องครับ มีปีกยึดเหล็กให้นะครับปีกเหล็กมีให้ครบนะครับปีกเหล็กมีให้นะครับ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับ XR 12แท้นะครับ วาเทคนะครับวาเทค 10D นะครับวาเทค 10D นะครับ 22,500 บาทนะครับ 22,500 บาทนะครับ ทับ 9,400 Pro นะครับ 9,400 Pro สภาพสวยๆนะครับเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆสภาพสวยๆตัวนี้สติกเกอร์มันขาดเพราะว่าเจ้าของเขาแกะเป่าฝุ่นนะครับแต่ไม่ได้ซ่อมนะครับเครื่องเดิมสนิทนะครับเดิมสนิทไม่เคยซ่อมนะครับ สภาพสวยนะครับฝาบนนี้แทบไม่มีรอยเลยนะครับ ฝาบนสวยมากนะครับกิ๊บเลยนะครับรุ่น Pro นะครับนี่904 Pro นะครับราคาไม่ถึง 30,000 นะครับ 2,900 ขออภัยครับพี่น้อง 29,900 บาทนะครับ 29,900 บาทนะครับ เอาปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟไม่มีจอวัดโวลต์นะครับ ตัวนี้3ตัวครับ1 2 3นะครับ3ตัวนี้ขายตัวละ500 บาทนะครับ ตัวละ500 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ นะครับ ตัวละ500 บาทนะครับมี3ตัวนะครับนะครับ4 channel นะครับ โมตัวนี้หนักนะครับหนักมากเลยนะครับ MA 41200Q นะครับ Pro Eurotech นะครับ ตัวนี้หนักนะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ ด้านหลังก็จะมี cross ให้ทุกช่องนะครับ4ช่องก็จะมี cross ให้ทุกช่องนะครับ ก็ ปรับความถี่ได้นะครับ ตัวนี้ 11,500 บาทนะครับ หนักมากนะครับ 11,500 บาทนะครับ ตัวใหญ่นะครับหนัก 11,500 บาทนะครับ เอามาดู Power Amp ตัวเล็กนะครับ D-Tech Audio นะครับ รุ่น PA 1200นะครับ 1200i เป็นคลาส D นะครับ switching น้ำหนักเบานะครับพี่น้องนะครับ สภาพก็อาจจะดูสนิมหน่อยนะครับ แต่เครื่องเดิมใช้งานปกตินะครับ คลาส D นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจชอบน้ำหนักเบาๆนะครับ ไปเก็บสีรายละเอียดเอานะครับ สวยเลยนะครับนี่ นะครับ สนิมขึ้นหน่อยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ ขาย 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ พี่น้องนะครับ 2,500 บาทนะครับ PA 600นะครับ PA 600นะครับของ NTS นะครับ PA 600นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ขาย 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ L 2004นะครับ L 2004นะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ แต่ว่าผ่านหมอผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ เปลี่ยนบอร์ดวงจรมาใหม่นะครับ อุปกรณ์ ชุดไฟชุดอะไรยังคงเดิมนะครับ แต่ว่าภาคขยายเป็นตัวเปลี่ยนมานะครับ กำลังวัตต์สูสีเดิมนะครับ ไม่ต่างจากเดิมนะครับ ก็ ราคา 6,500 บาทนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคา 6,500 บาทนะครับ15 นิ้วนะครับ 300S นะครับ 300S สภาพ เดิมๆสวยๆนะครับ พี่น้องครับเดิมๆสวยๆนะครับ นี่นะครับ เดิมสวยเลยนะครับ มีเข้ามา4ดอกนะครับ4ดอกนะครับ ดอกละ 1,400 บาทนะครับ ดอกละ 1,400 บาทนะครับ15 นิ้ว E 300S นะครับ 1,400 บาทนะครับ Eminent นะครับ Eminent นะครับโอ้ ของดีนะครับตัวนี้ รุ่น Kappa 12A นะครับ Kappa 12A ครับพี่น้องนะครับ ครับดอกเดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ 12 นิ้ว Eminence นะครับรุ่นแคปป้านะครับ ก็ ดอกละ 2,000 บาทนะครับดอกละ 2,000 บาทนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับดอกละ 2,000 บาทนะครับ DM 300นะครับ DM 300นะครับ เดิมๆสวยๆนะครับเหมือนได้ของใหม่นะครับ ใหม่มากนะครับกริปเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่เข้ามา2ดอกนะครับดอกละ 1,800 บาทนะครับดอกละ 1,800 บาทนะครับ ใหม่มากนะครับพี่น้องนะครับ ครับมาต่อที่ดอก18นิ้วกันนะครับ18นิ้วเป็น SD 1700นะครับ SD 1700ของ P Audio นะครับ 1,700 วัตต์นะครับตัวนี้ ดอกเดิมๆนะครับสวยๆนะครับเดิมๆสวยๆนะครับมี2ดอกนะครับ ดอกละ 3,750 บาทนะครับดอกละ 3,750 บาทนะครับ แล้วก็ เป็น Soundtech นะครับ Soundtech 1,000 วัตต์นะครับโครงหล่อ2242นะครับ2242นะครับ สวยๆแบบนี้ครับพี่น้องครับหน้าดอกสวยๆเลยนะครับ มีเข้ามา2ดอกนะครับ2ดอกนะครับสวยๆนะครับ2242ของ Soundtech นะครับตัวนี้ดอกละ 2,000 บาทนะครับดอกละ 2,000 บาทนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ มาดูตู้มอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์15นิ้วนะครับตัวนี้มีเข้ามาใบเดียวนะครับ มอนิเตอร์ของอนุสิทธิ์นะครับอนุสิทธิ์นะครับ Audio นะครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับ สภาพสวยนะครับนี่นะครับสภาพสวย นี่นะครับด้านข้างนะครับ สวยนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นดอกเขาเรียกดอกที่มีแหลมในตัวนะครับ เป็น15นิ้วนะครับนี่ดอก15นิ้วดอกเดิมๆนะครับเดิมๆ15นิ้วนะครับเสียงดีนะครับนี่เสียงแหลมมีปากเสียงแหลมในตัวเลยนะครับตัวนี้ ตำหนิเสียงแหลมมันแตกนะครับนี่ไม่เป็นไรนะครับไม่มีผลนะครับ ก็สามารถเอากาวร้อนหยอดติดได้นะครับมันเป็นปากเสียงแหลมนะครับตัวนี้ แตกตรงนี้ร้าวหน่อยนะครับ ก็ดังปกตินะครับไม่มีปัญหานะครับ ครับตัวนี้ขายนะครับมีใบเดียวนะครับพร้อมดังนะครับพร้อมดังนะครับ15นิ้วมอนิเตอร์นะครับ ใบละ 2,900 บาทนะครับใบละ 2,900 บาทนะครับ เมื่อกี้ข้ามตัวนี้ไปเนาะครับโอ้ลืมเลยนะครับ Cross Modify 2ทางนะครับ2ทางนะครับเสียงดีเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อนี้ Modify นะครับ2ทางนะครับใช้งานปกตินะครับ สภาพสวยนะครับนี่ ราคา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทนะครับ EQ นะครับ Pro Eurotech สไลด์สั้นนะครับชั้นเดียวนะครับชั้นเดียว ขาย600 บาทนะครับ600 บาทนะครับพี่น้องครับ เสียงดีนะครับ600 บาทส่วนตัวนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับ ผ่านก่อนนะครับ ปลั๊กไฟ DDX นะครับนี่ ตัวนี้มีวัดโวลต์นะครับมี delay นะครับมี delay มีวัดโวลต์นะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆนะครับตัวนี้ 1,000 บาทถ้วนนะครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับ นะครับ อันนี้มาดูเสียงแหลมกันหน่อยนะครับ เสียงแหลมคอม CC นะครับพร้อมปาก 8x8 นิ้วนะครับ CC นะครับ NPE นะครับมี2ตัวนะครับก็ พร้อมปากนะครับตัวละ500บาทนะครับพร้อมปากตัวละ500บาทนะครับ เสียงแหลม510นะครับ NTS นะครับมี4ตัวนะครับมี4ตัวนะครับ นะครับ4ตัวนะครับขายเฉพาะตูดตะปุดเฉพาะตูดนี่600บาทนะครับตูดละ600บาทนะครับพี่น้องนะครับ600บาทนะครับ ถ้าปากก็ ปากนี้มันจะมากับตู้นะครับเดี๋ยวผมจะขายตู้แถมปากนะครับจะขายตู้แถมปาก ไปดูตู้นะครับตู้เสียงกลาง15นิ้วนะครับ เสียงกลาง15นิ้วนะครับพี่น้องนี่นะครับ เป็นตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มนะครับนี่ ตะแกรงปั๊มนะครับตู้สภาพดีนะครับ แค่สีมันลอกนะครับสีมันลอกครับพี่น้องครับ ตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นค่ายนี้นะครับนี่ LGS อะไรเนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่องลมมีช่องลมระบายแบบนี้นะครับ ด้านล่างมีเบ้าเสียบนะครับ มีเบ้าเสียบด้านล่างนะครับมีเบ้าเสียบด้านล่างนะครับ มีเข้ามา4ใบนะครับพี่น้องครับ15นิ้วนะครับ15นิ้ว4ใบนะครับ ตู้เปล่าพร้อมปากเมื่อสักครู่นะครับปากผมแถมปากให้เลยนะครับตู้แถมปาก ตู้แถมปาก ใบละ 1,000 บาทนะครับใบละ 1,000 บาทนะครับ แถมปากไปเลยครับใบละ 1,000 บาทนะครับ ตู้18นิ้วนะครับมาตินนะครับมาติน โอ้โหสภาพสวยเลยครับพี่น้องครับ สภาพครับมาตินนะครับทรง JBL นะครับทรง JBL แบบนี้นะครับนี่ นะครับสวยนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเบ้านะครับเบ้า แบบนี้ให้นะครับสวยๆครับ ตัวนี้มี2ใบนะครับมี2ใบนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับ ตะแกรงปั๊มแบบนี้นะครับพี่น้องครับตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับมี2ใบนะครับ มีตะแกรงครบทุกใบนะครับมีตะแกรงครบทุกใบนะครับ ใบละ 2,000 บาทครับผม ครับมาดู network เสียงแหลมนะครับ network เสียงแหลมนะครับของ ค่ายนี้นะครับ อะไรนะครับ Airbus นะครับ Airbus Earbud นะครับ Earbud หรือ Airbus เนี่ยนะครับรุ่น1x1 นะครับ 1x1 พี่น้องสภาพสวยเลยนะครับพี่น้อง ดูดีมากครับเสียงดีนะครับเสียงดีนะครับ network 1x1 นะครับตัวละ350 บาทนะครับตัวละ350 บาทครับมี4ตัวนะครับพี่น้องครับมี4ตัวนะครับ ตัวละ350 บาทนะครับ ส่วนพวกนี้ เดี๋ยวขอเช็ครายละเอียดอีกทีนะครับผมก็ พี่น้องท่านใดนะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้แล้วนะครับ ร้านแม็กนัมซาวด์วันนี้สวัสดีครับผม